ครับเรื่องนี้เราจะมาทำแอนิเมชันเกี่ยวกับพระอาทิตย์ส่องแสงมาที่ตัวอักษรกันนะครับเมื่อแรกสร้างจุดนี้ตามนี้เลยครับ3จุด นะครับ ต่อไปนะครับตั้งชื่อนะครับ เลือกจุด A B C ครับ สร้างบริเวณสร้างเส้นโค้งผ่านจุด3จุดนะครับ ต่อไปสร้างจุดหนึ่งนะครับบนเส้นโค้งนะครับ แล้วก็สร้างส่วนเส้นตรงมาอีกเส้นนะครับคลิกไปครับ สร้างวงกลมนะครับ วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและรัศมีนะครับได้วงกลมมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเคลื่อนไหวจุด D นะครับ ที่เป็นจุดกลางของวงกลม นะครับ เราจะได้พระอาทิตย์มาแล้วนะครับ เหมือนเป็นพระอาทิตย์นะครับ ต่อไปเราสร้างเส้นตรงนะครับเอากดชิปนะครับ ให้มันขนาดกับพื้นนะครับ ครับ ต่อไปเราสร้างตัวอักษรนะครับไปบนเส้นตรงนี้นะครับ ครับ สร้างตัวอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสร้างเป็นตัว K แล้วกันนะครับ ตัว K ครับ ครับ ส่วนเส้นตรงนี้ต้องชนกันทุกเส้นนะครับ ครบแล้ว เราจะสร้างบริเวณภายในนะครับ คลิกไล่ตามที่เราสร้างเลยครับ ครับ จุด K นี่นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็สร้างบริเวณภายในนะครับ ก็ได้ตัว K ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วคลิกบริเวณภายคลิกสร้างจุดขึ้นมาจุดหนึ่งนะครับ เราตั้งชื่อเป็นจุด E นะครับ แล้วคลิกจุด E นะครับกับ จุด D นะครับ แล้วสร้าง รังสีขึ้นมาครับ คลิกจุด D มาจุด E นะครับ เป็นรังสี DE นะครับ ต่อไปเราสร้างจุดตัดนี่นะครับ ไปที่จุด E ครับ ไปที่สร้างวงกลมจาก จุดวงกลมจาก นี้นะครับ แล้วก็ ครับ ต่อไปเราคลิกที่จุด E กับ จุดตัดของวงกลมอีกฝั่งนะครับ ทางนี้นะครับ จะได้เป็นเงามานะครับ นี่นะครับ ไปครับที่รังสีแล้วครับ ซ่อน เดี๋ยวครับ เรา ทำการไอ้นี่ก่อนนะครับ คลิกที่สองจุดนะครับเดี๋ยวเรา ซ่อนไปก่อนนะครับ ซ่อนไปก่อนครับ ซ่อนไปเลยครับ ซ่อนไปนะครับ เราจะเหลือแค่พระอาทิตย์นะครับกับตัว K นะครับของเรา เพื่อให้ดูเป็น พระอาทิตย์เรา นะครับเคลื่อนไหวนะครับ นะครับ เราซ่อนไปก่อนเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรา นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เคลื่อนไหวนะครับ ให้ดูเหมือนเป็น นี่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ สีกันนะครับ ใส่สีตัวเงาของตัว K ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนคลิก ให้มันละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนโค้งครับเดี๋ยวมันจะดู ไม่ค่อยละเอียดนะครับ ใส่ให้ชิดๆนะครับ ครับ นะครับ สร้างไปครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกที่จุดทุกจุดเลยครับ ไล่เลยครับ แล้วเราจะสร้างบริเวณภายในกันนะครับ ครับ ครบนะครับ บริเวณภายในที่เราสร้างได้อีกวิธีนะครับ คือกด Ctrl P นะครับที่คีย์บอร์ด นะครับ คลิกเสร็จแล้วนะครับ ไปที่สร้างบริเวณภายในนะครับ เราจะได้เงามานะครับ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนสีให้เป็นสีดำนะครับ จะได้ดูเหมือนเงานะครับ ครับเราซ่อนจุดไปครับ เพื่อความสวยงาม นะครับ นะครับ เดี๋ยว ซ่อนทีจุดนะครับ ครับ พอคลิกครบทุกจุดแล้วก็ซ่อนไปเลยครับ เราจะเหลือแต่ นี่เดี๋ยวซ่อนแล้วซ่อนเส้นตรงนะครับ เราจะเหลือแต่ตัว K ของเรานะครับ เห็นไหมครับ จะสวยงามมากเลยเหมือน พระอาทิตย์นะครับ ส่องแสงมาแล้วมีเงากระทบ นะครับ ครับก็จบแล้วครับ